สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muanvaas Garden นะคะ ที่เห็นนะคะก็เป็นสวนกล้วยไม้ตรงนี้ก็มีที่ว่างนะคะ เราก็เลยมายกแปลง เตรียมปลูกผักกันค่ะ อันนี้เราพรวนดินนะคะ เตรียมปลูกผักกันแล้ว แต่ก้อนดินเนี่ยมันใหญ่ เราก็เลยมีการรดน้ำนะคะ ให้ดินเนี่ยแตก คือเราพรวนดินตากแดดมาเป็น สองสัปดาห์แล้วนะคะ ก็เลยมีการรดน้ำที่จะทำให้หน้าดินเนี่ยแตกเพื่อที่เราจะได้หว่านผักนะคะ อันนั้นก็ตอนนั้นฝนตกมาหลายครั้งนะคะ ก็พรวนดินแล้วก็ฝนตกก็เลยแตกดีอะค่ะ อันนี้ก็มีการปลูกถั่วไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ปลูกถั่วไปได้ประมาณ สิบห้าวันนะคะนี่ถั่วเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นเถาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นสวนกล้วยไม้นะคะ อยู่ใกล้ๆ มีพื้นที่ว่าง เราก็เลยมาทำแปลงปลูกผัก นี่ก็เป็น กวางตุ้งดอกนะคะ หว่านได้ประมาณ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มขึ้นงอกสวยดีแล้วล่ะค่ะ แต่แน่นไปนะคะ เดี๋ยวต้องมีการมาทิวออกนะคะ ถ้าไม่ทิวเนี่ยต้นเขาก็จะไม่โต อันนี้ออกเริ่มแตกใบใหม่แล้วนะคะ ขึ้นงอกทุกเม็ด น่าจะงอกทุกเม็ดนะคะเนี่ย งอกดีมากเลย เต็มไปหมดเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นผักชีนะคะนี่ หญ้ามีหญ้าแล้ว แต่นี่นี่คือต้นผักชีนะคะ เริ่มออกให้เห็นใบว่าเป็นผักชีแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็หว่านมาประมาณ สิบห้าวันเหมือนกันนะคะเนี่ย คราวนี้ผักชีขึ้น เอ่อ เต็มที่เลยค่ะ งอกร่วมทุกเม็ดเลย ขึ้นดีมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนหว่านไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะนี่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระท่อมค่ะ ตอนกระท่อมก็เป็นที่นิยมนะคะ ก็เอามาปลูกไว้นะคะนี่ อันนี้ดินร่วนดีค่ะ ของเก่ามันเป็นต้นมะนาวมันตายไป เราก็ใส่ปุ๋ยคอกเยอะนะคะ ผักชีขึ้นดีมากเลยค่ะ นี่ อาจจะแน่นไปสักหน่อยนะคะนี่ เอาค่ะ วันนี้เราก็พามาฝากกันแค่นี้นะคะ แล้วเรามาดูผักชีตอนต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ